สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนที่ติดตามเก่าแล้วก็ติดตามใหม่นะคะ ที่มาติดตามช่องแก้วพารวยนะคะ ช่องแก้วพารวย channel นะคะ ฝากช่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนเลยนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ถ้าใครอายุยังไม่ถึง 20 นะคะไม่แนะนำให้ดูนะคะ อ่ะ มารอบสี่นอยแล้วนะคะสี่นอยเมื่อวานเป็นยังไง สี่นอยเมื่อวานแบบ ได้อยู่นะคะ ได้อยู่นะคะ เฉพาะกิจเนี่ย มา643นะ มา3ตัวเลยนะคะ มา3ตัวเลย มา3ตัวเลยนะคะ ก็คือแตก3ตัวนั่นเลยนะคะ643นะคะ ถ้าไม่ใครไม่เข้าใจนะคะ ไปย้อนคลิปได้เลยนะคะ ไปย้อนคลิปดูได้เลยนะคะ ว่ามาจริงหรือเปล่านะคะ อ่ะพิเศษ พิเศษนี่ ไปบ่ถึงฝันนะว่าตามสื่อ ไปไม่ถึงฝันก็คือหลุดนะคะ แล้วก็นอย นอยปกตินี่มา39นะคะ ตัววิ่งรูด46อ่ะจะไม่มานะคะ แต่ว่าเขามาเจาะ39นะคะ เราเจาะ39ให้นะ แล้วก็ VIP นี่ ทุกคน เห็นแนวทางที่แอบไหม17เป็น12อ่ะ เลข7จะอยู่ข้างบนอ่ะ มา172แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือได้72นั่นแหละ7227นะทุกคน แล้วก็ได้32แบบเน้นๆด้วยนะคะสำหรับ VIP นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ ไปย้อนคลิปได้เลยนะคะ ก็คือมาหลุดแค่ พิเศษนะคะสำหรับสีน้อยเมื่อวานนะสีน้อยเมื่อวานนะคะสีน้อยกิจพี่ปกติ VIP เนาะ พอเราจะบอกสีน้อยอยู่แล้วนะคะ ไม่บอกน้อยอื่นนะ วันนี้ไป251ค่ะ ไป251แต่ว่าเราเลือก2กับ5ให้นะคะ เด่น2นะคะรอง5นะคะเด่น2รอง5นะคะเด่น2รอง5ถ้าใครจะไปแค่2กับ5ใช่ไหม2กับ5นะคะ ถ้า2ก็21 25 28ใหม่แล้ว21 25 28ซื้อ21อย่าลืม27แต่ถ้าชอบก็คือเอาไป วิ่งรูดก็คือได้อยู่แล้วนะคะ จะมา2อะไรก็คือได้อยู่แล้วนะคะ21 25 28 51 54 58 51 54 58 นะคะ 51 54 58 ถ้าเข้าไปแค่ 2 กับ 5 นะคะ 21 25 28 51 54 58 นะคะ แล้วก็ วันนี้ไป 2 กับ 5 แล้วใช่ไหม ถ้าวินวันนี้นะวินมีวินแบบ 6 ตัวเลยนะคะ ไม่สามารถจะทิ้งอะไรได้เลยนะคะสำหรับตัววินวันนี้นะ ตัววินวันนี้นะไป 6 ตัวเลยนะคะ ไปตัววินมีไป 6 ตัวไป 25 10 34 25 10 34 25 10 34นะคะ25 10 34ถ้าจะไปจริงๆนะ125นะวินไปเลย จริง125วินก็ได้นะคะ125นะคะ ก็ถ้า6ตัวก็25 10 34 2 1 5 3 0 4ยังไงก็ได้นะคะภายใน6ตัวนะคะ เพราะว่าวันนี้คำนวณมาแล้วอะได้ประมาณนี้ค่ะ ไม่สามารถแบ่งว่า3ตัวไอวิน3ตัววิน2วิน6วิน4ตัววิน5ตัวเลยนะวันนี้มีวิน6ตัวเลยนะคะ วันนี้ก็จะเยอะหน่อยถ้าใครไม่อยากวินก็ผ่านวินไปเลยนะคะ มาเจาะวินกันให้นะคะ มาเจาะมาวินให้มาวินให้มาวินให้ วินก็แน่นอนอยู่แล้วก็คือ25นะคะ เจาะนะอันนี้ถึงรอบเจาะแล้วนะคะ25 12อย่าลืม72นะ15 01อย่าลืม70นะคะ01อย่าลืม70นะ01อย่าลืม70นะคะ34 16 20 09 29อย่าลืม26 26อย่าลืม29 17แล้วก็04ค่ะ17แล้วก็04นะคะแล้วก็ถ้าให้3ตัวนะทุกคน3ตัวเราจะจับ3ตัวให้นะคะ ถ้าจับ3ตัวนะทุกคนถ้าพูดแบบนี้ทุกคนจะมองไม่ออกต้องมีใบขาวนะคะ รอใบขาวได้นะคะ แต่นี้ฟังไปก่อน125ค่ะ125นะคะ แล้วก็029นะคะ029แล้วก็024นะคะ แล้วก็120นะคะ120นะคะ125 029 024 120นะคะ จับ3ตัวให้4หางนะคะจะวนอีกรอบนะคะ วนอีกรอบหนึ่งก็วิน ฟังทันไหมคะ วินเนาะวิน 6ตัวเลยวันนี้ก็คือ 25034 250134นะคะ 205 134นะคะ 250134 เจาะให้นะคะเจาะให้ มาเจาะจริงๆแล้ว25นะคะ25 12อย่าลืม27นะคะแล้วก็15นะคะแล้วก็01ก็อย่าลืม07นะคะแล้วก็34นะทุกคน34นะคะตอนนี้กี่โมงแล้ว34นะคะแล้วก็16แล้วก็16นะคะแล้วก็20 09 29อย่าลืม26นะคะทุกคนแต่ว่าเรา ถ้าอย่าง29 26เนี่ย เด่น2อยู่แล้วนะคะถ้าเอาเด่น2ไปเล่นเนี่ย ก็ได้อยู่แล้วนะคะ ได้อยู่แล้วนะคะได้อยู่แล้วนะคุณจะมา2อะไรคุณก็ได้อยู่แล้วนะคะ2 1 2 7อะไรก็แล้วแต่ภายใน2นะทุกคน17แล้วก็04วันนี้เด่น04นะวันอังคารเด่น04นะสำหรับวันอังคารนะทุกวันอังคารก็คือเด่น04อยู่แล้วนะคะ เด่น04ใช่ไหม แล้วที่มาจับ3ตัวนะคะ3ตัวก็125 029 024แล้วก็120นั่นเองนะคะ เด่น04ถ้าใครชอบเด่น0กับ4นะคะฟังดีนะคะ0กับ4ไม่รวมแนวทางของเรานะคะแยกไปเลยนะคะแยกไปเลยถ้าใครชอบเด่นนะคะเด่นนะจะมาทุกวันอยู่แล้วนะคะสำหรับเด่นนะคะจะมาอะไร0กับ4เนี่ยจะมาในแบบ ลักษณะไหนแค่นั้นเองนะคะสำหรับ0กับ4นะถ้าเล่น ถ้า0กับ4นะถ้า0กับ4หนูจะเจาะ0กับ4ให้นะไม่รวมสูตรนะไม่รวมสูตรนะ แยกไปเลยนะคะ03 06 09 40 43 47ให้สังเกตที่ใบดาวโจนส์ได้เลย ใบดาวโจนส์น่ะหนูให้ทุกวันเลยตัวเด่นน่ะตัวเด่นของอย่างคืนเนี้ย คืนนี้นะคะคืนนี้เนี่ยเด่นของดาวโจนส์ก็จะเป็นเด่นประจำวันของวันพุธอะดาวโจนส์ก็คือ1กับ9อยู่แล้วนะคะถ้าใครตามแนวทางของเราจะรู้อยู่นะคะว่าเราให้เด่นอะไรนะคะในแต่ละวันนั่นนะให้ทุกคนนะคะอย่างพรุ่งนี้ 1 กับ 9 อย่าง 1 กับ 9 ทุกคนสามารถเอาไปจิ้มหุ้นได้เลยนะคะไปจิ้มหุ้น ทั้งวันเลยนะคะยันมืดยันมืด ยันถึงลาวกาชาดอะเอาง่ายๆเลยนะคะ1 กับ 9เนี่ยนะคะ ทุกคน เมื่อคืน6ลาวก็ได้อยู่นะคะ6ลาวก็ได้อยู่นะ วันนี้ไม่ได้ลงหุ้นบ่ายให้นะคะ หุ้นเช้าก็ไม่ลงหุ้นบ่ายก็ไม่ได้ลง เพราะว่า ปากกาหนูหมด เขียนไม่รู้เรื่องเลย ปากกาแบบเนี้ย สีเขาแบบหมดแล้ว เนี่ย รอปากกาอยู่สั่งแล้วปากกาไม่มาเราไม่ได้ไปห้างไงก็เลยไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาลง แต่ว่าจะลงน้อยให้อยู่นะคะ แล้วก็จะมาบอกลาวพัฒนาว่าพรุ่งนี้ได้อะไรนะทุกคน แล้วก็พรุ่งนี้จะมาอีกมาบอกอีกนะคะว่าลาวพัฒนาแบบ รอให้หุ้นอีก2หุ้นออกก่อนนะคะสำหรับลาวพัฒนา แต่ว่าถ้าไปแบบ ไปเดี่ยวๆของเขาอะมีอยู่นะมี คิดอยู่ในใจแล้วนะคะ สี่น้อยนะคะเอาเรื่องสี่น้อยก่อน หุ้นตอนเย็นจะมาบอก6ลาวให้นะคะตอนเย็นจะมาบอก6ลาวให้นะคะ วันนี้ไม่ได้ลงนิเคเลย รอบเช้านิเคปกติรอบเช้ารอบบ่ายก็ไม่ได้ลงนะคะ จีนอะไรเงี้ยไม่ได้ลงเลย ลงแต่นิเคอีเช้า วีให้นะนี่วีจีนวีห่างวีนะให้อยู่นะคะ แต่ว่าปกติไม่ได้ลงเพราะว่าเนี่ยมันไม่รู้เรื่องไงเนี่ยไม่รู้เรื่อง แต่อยู่ในกลุ่มมีลงให้ตลอดนะคะ แต่ว่าใน เนี้ยไม่ได้ลงให้นะคะก็ไปฮานอยเลยค่ะ ไปฮานอยเลยนะคะ ไปสี่นอยก็ได้ทุกคน แนวทางของแนวของเรานะทุกแนวทางนะคะ ไม่การันตีนะคะ ว่าจะมาทุกรอบนะทุกคนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆเลยนะสำหรับสี่นอยนะ วันนี้ไป เด่น2รอง5ค่ะ เด่น2รอง5แต่สามารถไป1ได้นะ แต่ว่า เลือก2กับ5ให้ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ ทุกคนชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ เพราะว่าแนวทางเรา ก็คือแนวทางทุกคน มันก็คือแนวทางนั่นเองนะคะ ว่าเราก็ไม่การันตีนะคะ ว่าแนวทางของเราที่ให้เนี่ย จะมาไหมไม่มาไหมแต่ก็ มาอยู่นะคะประมาณนี้ค่ะสำหรับสีน้อยนะสีน้อยกิจพี่ปกติ VIP นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีตังค์ทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีนะคะ